สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามผลงานโสมแดงนะครับ ผู้ที่เอามาใช้ ใช้กับกล้ายางพารานะครับ เขาเพาะกล้ายางพารานะครับ ก่อนใช้เป็นยังไง และหลังใช้เป็นยังไง เรามาถามดูเจ้าของสวนกันนะครับ สวัสดีครับนคร
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้คือกล้ายางของนครเป็นบ่
แม่นจ้า
ครับแล้วแนะนำซื้อนะครับอย่างที่ใส่อันนี้คืออย่างที่สถานที่อยู่ใส่ครับ
คือชื่ออำพรปทุมโยจ้า ตอนนี้อยู่อ่างหนองปลาไหล อำเภอปลวกแดงแม่น้ำคูจ้าเฮ็ดกายางอยู่
อืม ระยองเนาะ
จ้า
ครับ อันนี้คือยางของนาหมดเลยเนาะ
แม่น
ครับ อันนี้พ่นโสมแดงไปจักเทียแล้วครับผม
สองเที่ย
สองเทียโอ้ใบมันเงาดีเนาะ
เออใบ
ก่อนก่อนก่อนใส่เป็นยังไงครับ
ก่อนใส่ใบมันก็เป็นใบหงิกใบบ่ซื่นใบบ่กลางใบมันหงิกห้งิกงองอ
โอ เบิ่งนะครับนี่เด้อโสมแดง อันนี้คือมันหุบนี่คือจังไงครับนี่
อันนี้มันมันค่ำแล้ว ใบมันสีนอนจ้า
สินอน โอ้กับมันนอนคือคนนี่เนาะ
จ้ายามมื้อเช้าใบมันก็กลางออก
กะกลางกระซืนอ๋อครับนี่เวลามันหกโมงแรงแล้วเนาะ
จ้า
ครับนี่เบิ่งกันได้ครับในกายางแมนเบิดเลย เริ่มต้นใส่โสมแดงนะครับอืมลองเบิ่งครับโสมแดงเขาเป็นยังไงนะครับ กับกายางนะครับ ใบมันเงางามต้นซืนเนาะ
มันได้
เนี่ยครับ มันได้อย่างแต่ต้นเนาะ
มันได้ทั้งต้นทั้งใบจ้ะ
ครับ เออ ก็ดูการใส่โสมแดงเป็นยังไงลองแนะนำครับคนที่เขาเฮ็ดกล้ายางคือกัน
ก็ ผู้ใดอยากรู้ก็ใช้ลองเบิ่งจ้ะเนี่ย อั่นก็ใช้
อืม
มาฉีดสองเที่ยมันก็ดีกว่าเก่าอยู่มันก็
นี่ก็ประทับใจอยู่เนาะเริ่มใส่
มันก็ดีกว่าของใช้มาแต่ก่อน มันก็ได้ทั้งต้นทั้งใบ จ้ะ วิธีใช้ก็บ่ยากจ้า
ครับ
วิธีใช้ก็น้ำยี่สิบ ลิตรต่อยี่สิบซีซีจ้ะ
ยายี่สิบซีซี
จ้ะ
นะครับ
ของโสมแดงยี่สิบซีซีจ้ะ
ครับส่วนเป็นผงนี่คือช้อนหนึ่ง
ส่วนเป็นผงก็ช้อนหนึ่ง
ตอนน้ำยี่สิบลิตรได้ผสมกัน
จ้า
ครับเสียดอาทิตย์ละเทีย
ฉีดอาทิตย์ละเที่ย อันนี้ก็ฉีดมาสองเที่ยค่ะ ก็ว่ามันได้ผลดีขึ้นแหน่กว่าเก่า
ครับความประทับใจนี่น่าจักเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ครับเพิ่งเริ่มใส่เนาะ
เพราะว่าถ้าใช้ไปเรื่อยเรื่อยก็ว่ามันสิได้เต็มร้อยพู้นละ
อืมเพิ่งเริ่มใส่ ครับ แม่นบ่โอเคบ่แม่นบ่ครับ โอเคอยู่เนาะ
จ้า
ครับขอขอบคุณครับข้อมูลดีๆครับครับเจ้าของสวนนะครับกล้ายางนะครับให้ข้อมูลนะครับ
จ้าจ้า จ้า
อ่าโสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีสวัสดีครับ